โอเคค่ะ ถ้าไม่ติดอะไรตรงไหนขอไปขึ้นตัวสถิติอ้างอิงตัวที่ สอง กันเลยนะคะ ตัวที่ สอง นะคะจะเป็นตัว Independent Sample T-test ค่ะ ทันกันไหมคะ จะได้เริ่มตัวถัดไปเลยค่ะแล้วจะมีเวิร์กช็อปให้เล่นเยอะอยู่เหมือนกันค่ะวันนี้ พร้อมพร้อมกันไหมอะคะงั้นไปต่อเลยนะคะ ตัวในส่วนของ Independent Sample T-test ตัวนี้ค่ะ จะเป็นการทดสอบความแตกต่างของ ค่าเฉลี่ยก็คือค่า mean ของเราเนี่ยค่ะ ของ สอง กลุ่มเปรียบเทียบก็คือจะแบ่งได้ สอง กรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือจะเป็นการทดสอบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ย สอง ค่าที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นอิสระจากกัน ก็คือเป็นอิสระจากกันไม่เกี่ยวข้องกันเลย กับ สอง คือเป็นการทดสอบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ย สอง ค่าที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง สอง กลุ่มที่ไม่เป็นอิสระจากกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เคสแรกก็คือกลุ่มตัวอย่างที่เป็นอิสระต่อกัน ก็คือจะเป็นตอนแรกอะค่ะ ก็คือจะเป็นประชากรแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่างตัวนี้ก็คือจะมีค่าเฉลี่ยคนละค่าออกมา แล้วเราก็นำค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างตัวที่หนึ่งและกลุ่มตัวอย่างตัวที่สองอะค่ะ มาเปรียบเทียบกัน แล้วเราก็จะได้ผลทางสถิติออกมาค่ะ แล้วก็นำไปสรุปผล ส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะ จะเป็นการทดสอบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยสองค่าที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่ไม่เป็นอิสระต่อกัน ก็คือ ประชากร คนละกลุ่มเลย ประชากรกลุ่มที่หนึ่งก็เป็นกลุ่มตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ได้ค่าเฉลี่ยตัวที่หนึ่งออกมา แล้วก็เป็นประชากรกลุ่มที่สองกลุ่มตัวอย่างที่สองค่าเฉลี่ยที่สองแล้วก็นำ ค่าเฉลี่ยทั้งสองอันนี้ค่ะ มาเปรียบเทียบกัน นี่ก็คือจะเป็น สูตรทฤษฎีเวลาถ้าเราจะต้องคำนวณมือค่ะ ทฤษฎีแบบเยอะมาก เราต้องมานั่งหาคำนวณหาเยอะมากค่ะ แต่เราจะใช้ SPSS ค่ะ เพราะว่าง่ายกว่าค่ะ โอเคคำสั่งก็ยังอยู่ที่ analyze compare mean independent t-test เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปัจจัยหลักสำคัญที่จะต้องกรอกลงไปเลยอะค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของ test value ก็คือจะเป็นการนำตัวแปร ทดสอบค่าเฉลี่ยมาใส่เพื่อวิเคราะห์ ซึ่งตัวแปรที่จะนำมาวิเคราะห์อะค่ะ ควรเป็นตัวแปรระดับ scale แล้วก็ grouping variable เป็นคำสั่งสำหรับกำหนดตัวแปรเชิงกลุ่มที่นำมาวิเคราะห์ ซึ่งเป็นตัวแปรระดับ nominal หรือ ordinal ใน grouping variable จะมีคำสั่งสำหรับการกำหนดตัวแปรก็คือ define group ข้างในอีกทีหนึ่ง ใน define group นะคะ ก็เวลาคลิกเข้าไปก็จะโชว์ว่า define group เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งสำหรับกำหนดตัวแปรในการเปรียบเทียบระหว่าง สอง กลุ่ม ซึ่ง independent เนี่ยก็คือจะ สอง กลุ่มเท่านั้น โดยกำหนดให้ตัวเลขให้กับกลุ่มนั้น Use specific เอ่อ value ตัวนี้ค่ะคำสั่งสำหรับกำหนดค่าเป็นตัวเลขของกลุ่มที่ต้องเอามาเปรียบเทียบกัน ก็อาจจะกำหนดเป็นอย่างเช่นตัวแปรเพศเช่นเพศใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง ชาย สอง หญิง ในตัวนี้ค่ะ design group ของเราอาจจะแบ่งกลุ่มหนึ่งเป็นเพศเป็นชายก็คือเลขหนึ่งกลุ่มสองเป็นหญิงเลขสองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทุกท่านทันนะคะ พอพอพอนึก concept ตามถูกออกถูกนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเข้าตัวเวิร์กช็อปถัดไปค่ะ วันนี้เราเวิร์กช็อปกันเยอะๆเลย เวิร์กช็อปนี้เรายังคงอยู่กันที่เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ยังอยู่กันที่เวิร์กช็อปศูนย์หนึ่งค่ะ ไฟล์เดิมเลย เพราะว่าไฟล์นี้นี่คือตั้งใจอยากจะให้พยายามให้เปิดใช้ไฟล์เดียวแล้วก็ครอบคลุมกับหลายๆเคสด้วยกันค่ะ ก็คือในส่วนนี้นะคะ โจทย์ก็คือจาก จากข้อมูลแบบสอบถามการเข้าร่วมกิจกรรมอบรม Google Data Studio เลย ก็คือจะทดสอบว่าผู้เข้าร่วมอบรมอะค่ะของเพศชายและเพศหญิงอะค่ะมีความพึงพอใจต่อเนื้อหา เหมาะสมหรือการนำไปประยุกต์ใช้งานแตกต่างกันหรือไม่อ่ะเราก็เลย ตั้งเป็นสมมติฐานขึ้นมาค่ะว่าผู้เข้าร่วมอบรมเพศชายหรือเพศหญิงมีความพึงพอใจต่อเนื้อหาในการอบรมเหมาะสมเนื้อหา และนำไปประยุกต์ใช้ไม่แตกต่างกัน ก็เท่ากับว่าเท่ากับอันนี้ก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง ส่วนตัวนี้ ผู้เข้าร่วมอบรมเพศหญิงและเพศชายมีความพึงพอใจต่อเนื้อหาเหมาะสม ในการนำไปประยุกต์ใช้งานไม่แตกต่างกัน ไม่แตกแตกต่างกันก็คือไม่เท่ากับนั่นเอง ก็คือไม่เท่ากับ ก็เท่ากับว่าข้อนี้เท่ากับกับไม่เท่ากับ นั่นเองค่ะ ได้สมมติฐานแล้วจากโจทย์มาตีเป็นสมมติฐานหรือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะทราบแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เรามาวิเคราะห์กันเลยค่ะ เปิดไปตัวที่ไฟล์เดิมนะคะ SPSS ไฟล์เดิมของเรา ยังอยู่ที่ Workshop ศูนย์หนึ่ง อยู่ค่ะ พอดีจะพยายามหาตัวแบบสอบถาม Google Form ที่พยายามครอบคลุมกับหลาย ๆ เคสอะค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเปิดกลับไปกลับมาหลาย ๆ ไฟล์ค่ะ เราไปที่ Analyze นะคะ ไปที่เมนู Analyze Compare Mean ค่ะ เลือกที่ Independent Sample T-test ค่ะ อีกครั้งนะคะ ไปที่เมนู Analyze Compare Mean Independent Sample T-test ค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ โจทย์บอกเราว่า โจทย์บอกเราว่า อยากรู้ว่าผู้อบรมเพศชายและเพศหญิง ซึ่งเพศชายและเพศหญิงอันนี้ค่ะ จะอยู่ในตัวแปร Gender ถูกต้องไหมคะ อ่ะเราเลือก gender อะค่ะ เข้าไปใน group variable เลยค่ะ แล้วทำการเอาใหม่นะคะ เราเราต้องการทราบความพึงพอใจของเพศชายและเพศหญิงใช่ไหมคะ ซึ่งจะต้องเลือกเป็นตัวแปร nominal หรือ ordinal ดังนั้นเลือกเป็น gender นะคะ ย้ายไปเอ่อใส่เข้าไปใน grouping variable นะคะ define group มีสองกลุ่มใช่ไหมคะ เพศหญิงและชาย ใส่ หนึ่ง และ สอง ค่ะ ถึงตรงนี้ทันกันไหมคะ เพราะเดี๋ยวจะมีกำหนดอีกอะค่ะ อีกครั้งนะคะ พอกดเข้ามาที่ Independent Sample T-test แล้ว เลือกตัวแปรที่ชื่อว่า gender นะคะ ไปใส่ที่ grouping variable นะคะ แล้วก็ define group นะคะเพศชายและเพศหญิงมีทั้งหมด สอง หัวข้อด้วยกันก็คือในส่วนของเพศอะค่ะ มีในส่วนของเพศชายและเพศหญิง ก็กำหนดกรุ๊ปไปว่า หนึ่ง เพศชาย สอง เพศหญิง แล้วก็ continue ค่ะ เมื่อสักครู่เรากลับมาดูที่โจทย์ของเรานะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการทราบความพึงพอใจต่อเนื้อหาเหมาะสมและนำการไปนำไปประยุกต์ใช้งานค่ะ ดังนั้นเราก็มาเลือกข้อเนื้อหาและการนำไปประยุกต์ใช้งานค่ะ ซึ่งจะตั้งตัวแปรว่า knowledge and underscore apply นะคะ เราก็ใส่ไปที่ test variable ค่ะ ถึงตรงนี้ถ้าใครไม่ทันสามารถแจ้งได้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ทดลองทำแล้วก็สามารถนำไปใช้กับในการทำงานได้จริงๆอะค่ะ แล้วก็สามารถไปเผื่ออยากจะต้องการเก็บผลไปทำวิจัยต่อหรือพัฒนาสิ่งอื่นต่อค่ะ เรากำหนดที่ option นะคะ ระดับความเชื่อมั่นเรายังคงอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็ใส่ไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กด continue จากนั้นนะคะ เราก็กดโอเค ก็จะแสดงหน้าต่างของ output ของ Independent Sample Test ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้บอกอะไรเราบ้าง แล้วเราจะต้องนำในส่วนไหนไปวิเคราะห์บ้างนะคะ แต่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปอธิบายเราเซฟก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ส่งกลับมาที่เซลล์นะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ Save เอ่อ Export ค่ะ เลือกเป็น Document ค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ Workshop ที่ หก แล้วเนาะ ก็เป็น Workshop หก ครั้งที่ หนึ่ง underscore หนึ่ง ค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ โอ้ยทีนี้เนี่ยเราเห็นในตารางอะค่ะ เรามี sig ตั้งสอง sig แน่ เราจะต้องเอา sig ไหนมาวิเอ่อสรุปผลกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในนี้ได้เลยนะคะ ขอเปิดกลับมาที่สไลด์แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ จากตารางเมื่อสักครู่นะคะ เราจะได้ในส่วนของ Group Statistic ออกมาแล้วก็ Independent Sample Test ขึ้นมานะคะ เรามาดูตัวแรกเลยค่ะ ตารางแรกของเรา Group Statistic อะค่ะ จะเป็นการบอกข้อมูลทั่วไปของข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์อะค่ะ ก็คือสามารถอธิบายตัวแปรได้ก็คือ เพศชายมีจำนวน n ที่ สิบสอง ก็คือมีจำนวน สิบสอง คน ค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดหนึ่งหก Standard Deviation เอส ดี ของเราเนี่ยค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด Standard Error ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนเพศหญิงนะคะ จะมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามห้า เอส ดี ศูนย์จุดสี่แปด เอส อี Standard Error อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ต่อมานะคะ ตารางที่เราจะใช้ถัดไปก็คือ Independent Sample Test ก็คือจะแสดงผลของค่า สถิติ F ออกมา ซึ่งจะมีค่า sig อันนี้ sig แรกของเรานะคะ เดี๋ยวขอใช้ annotate sig แรกของเราตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมีสองตัวให้เลือก เป็น equivariant assume กับ equivariant not assume ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ค่า sig ของเราอะค่ะ มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าค่าความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มนี้ค่ะ มีค่าไม่ไม่เท่ากัน ดังนั้นน่ะ พอมันไม่เท่ากันปุ๊บอะเราจำเป็นจะต้องมาใช้เคสนี้ค่ะ ตัวล่าง ตัวนี้นะคะ ทันไหมคะ พอใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็มาดูถัดไปนะคะ ว่าเราจะต้องใช้ผลของตัวล่างค่ะ ตัวบนเราไม่ใช้แล้ว เราจะต้องมาใช้ตัวล่างตัวนี้นะคะ เขียนไม่ออก เราต้องมาใช้ตัวล่างตัวนี้นะคะ ในการสรุปผล ทีนี้บรรทัดบนเราไม่มองแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพราะว่าความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มอะมีค่าไม่เท่ากัน แต่ถ้าเวลาเรา test ออกมาแล้ว ค่า sig ของเราอะค่ะ ตัวนี้อะค่ะ ค่า sig ของเราตัวนี้อะค่ะ มีค่า มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่าความแปรปรวนทั้งสองกลุ่มก็คือเท่ากันเราถึงจะใช้บรรทัดบนนะคะ แต่ในเคสนี้เราจะใช้บรรทัดล่าง เพราะว่าค่าความแปรปรวนทั้งสองกลุ่มไม่เท่ากัน เราก็ จะดูถัดมาค่ะ ในส่วนของที่สามก็จะเป็นคำสั่ง t-test สำหรับการทดสอบ ความเท่ากันทั้งค่าเฉลี่ยของทั้งสองกลุ่ม แล้วก็ในส่วนของข้อที่สี่เนี่ยค่ะ เลขสี่นี้ก็จะเป็นค่าสถิติตัว t ที่ได้จากการคำนวณค่ะ แล้วก็ข้อห้าเนี่ยค่ะสำคัญเลยที่เราจะนำมาสรุปข้อสรุปผล ก็คือตัวนี้ค่ะ เพราะเราจะใช้บรรทัดที่สอง เราก็จะนำค่า ตัวนี้ค่ะ ค่าตัว sig ตัวนี้ค่ะ ไปสรุปผลค่ะ ซึ่งค่า sig ของเราได้ ศูนย์จุดสองห้า ค่า sig เราจะได้ได้ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ เราจึงนำมาสรุปผลได้ว่าค่า sig อะค่ะ มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราอะค่ะจึงยอมรับสมมุติฐาน เอช ศูนย์ นั่นก็คือผู้เข้าร่วมอบรมเพศชายและเพศหญิง มีความพึงพอใจต่อเนื้อหาเหมาะสมไอเนื้อหาที่มีความเหมาะสมและนำไปประยุกต์ใช้งานนะคะไม่แตกต่างกัน ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ต่อเลยนะคะ เรายังอยู่กันที่ ขอโทษที่ต้องแก้ตรงนี้นะคะ พอดี ไฟล์ที่เตรียมมาใช้ไม่ได้ โอเคค่ะ อันนี้เวิร์กช็อปที่ หกจุดสอง ค่ะ เหมือนเดิมเลย คือจ๋าต้องการทราบว่า ผู้เข้าร่วมอบรมเพศชายและเพศหญิงอะค่ะ มีความพึงพอใจต่อความพึงพอใจภาพรวม ของกิจกรรมอบรมแตกต่างกันหรือไม่ที่ระดับนัยสำคัญที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวแปรที่ความพึงพอใจภาพรวมในส่วนนี้ก็คือ สถิติข้อ แปด นี่นะคะ satisfaction training นะคะ จะใช้ตัวแปรตัวนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านลอง ทำดูอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ export ไฟล์เป็นไฟล์ Word ค่ะ ตั้งชื่อว่า workshop หก underscore สอง ค่ะ ลองดูค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ลองมาแชร์กันว่าได้ค่า sig เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เคสตัวนี้ให้เป็น ไว้สำหรับดูนะคะ เราจะมี sig ทั้งหมด สอง ตัวนะคะ เราจะต้องดู sig ตัวที่หนึ่งแล้วก็เลือกใช้ความแปรปรวน เราเลือกใช้ความแปรปรวนว่าเราจะใช้ตัวไหนก่อน ว่าเราจะใช้ตัวไหน พอเราได้เสร็จแล้ว แล้วเราก็ค่อยมาเลือกว่าเราอ่ะจะใช้ บรรทัดไหนถัดไปค่ะ Independent ก็จะมีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ค่ะ พอเราตอบได้ว่ายอมรับ เอช ศูนย์แล้วอะค่ะ เราจะต้องขยายความต่อด้วยนะคะ ว่า เราจะต้องเวลาเราเขียน report อะค่ะรายงานนะคะ เราจะต้องสรุปต่อด้วยว่าพอยอมรับ เอช ศูนย์แล้วอะนั่นคือผู้เข้าร่วมอบรมอะค่ะ เพศชายและเพศหญิงมีความพึงพอใจภาพรวม แตกต่าง ไม่แตกต่างกันที่ระดับความเชื่อมั่น ศูนย์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะต้องเขียนสรุป ให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เขียนเราเขียนไปแค่ว่าสรุปแค่ค่า sig ยอมรับ H ศูนย์ อันนี้ อันนี้เราตอบกันในคลาสได้ค่ะ แต่ว่าเวลาใน report นะคะอยากให้ขยายคำเพิ่มด้วยนะคะ ทุกท่านอย่าลืม save กันนะคะ เป็นตัว output ของ workshop ที่หก underscore สองนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งมาทางศูนย์ self ค่ะ ติตัวถัดไปเลยค่ะ Paired Sample T-test ค่ะ Paired Sample T-test นะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบสัมฤทธิ์ผลการทดลองหรือการทดสอบอะค่ะ ที่เป็นการดำเนินกิจกรรมดำเนินงานก็คือก่อนและหลังของคู่นั้นๆนะคะ ว่าสามารถพิสูจน์ว่ากิจกรรมทดลองเนี้ยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงตามที่ตั้งสมมติฐานไว้ไหม หรือพูดง่ายๆอะค่ะ ว่าตัว Paired Sample T-test ตัวนี้ค่ะ จะเป็นการเป็นสถิติที่ใช้ทดสอบค่าก่อนและหลังค่ะ เป็นการเปรียบเทียบรายคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสมการของ Paired Sample T-test ค่ะ ก็จะเป็นหาค่า t ขึ้นมาคำนวณหา เอส อี ต่างๆค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เรายังอยู่ที่เมนู Analyze ค่ะ ก็ Paired Sample T-test ก็จะอยู่ในเมนู Analyze นะคะ แล้วก็ Compare Mean แล้วก็ Paired Sample T-test ค่ะ ซึ่งพอเข้าไปคลิกเข้าไปแล้วอะค่ะ เป็นการเปรียบเทียบรายคู่ใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีตัวแปรตัวที่ หนึ่ง กับตัวแปรตัวที่ สอง ซึ่งในส่วนของ current selection นะคะ จะเป็นคำสั่งสำหรับการกำหนดตัวแปรที่จะนำตัวจะนำมาวิเคราะห์อะค่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด สอง ตัว ก็คือตัวแปรตัวที่ หนึ่ง อาจจะเป็นก่อน ตัวแปรตัวที่ สอง ก็อาจจะเป็นหลังเป็นต้นค่ะ Pair variable คือคำสั่งแสดงการจับคู่ของตัวแปรที่ผู้วิเคราะห์นำมาเปรียบเทียบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะนำค่าเข้าไปใส่อะไรยังไงบ้าง ถึงตรงนี้ทันกันไหมอะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะไปเวิร์กช็อปแบบรัวๆเลย พร้อมพร้อมกันไหมอะคะ รบกวนแจ้งหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเวิร์กช็อปถัดไปแล้ว เดี๋ยวรบกวนแจ้งมานิดนึงอ๋อโอเค พร้อมค่ะ ท่านอื่นๆพร้อมไหมคะ Independent เสร็จหรือยังเอ่ย โอเค ยังพอทันอยู่ค่ะ ติดตรงไหนไหมอะคะ พอดีว่าอยากอยากให้ได้จริงๆ อยากให้พออยากให้ไปด้วยกัน เราจะได้นำไปใช้ได้จริงๆนะคะทันทันอยู่ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ หลายๆคน แจ้งมาทางช่องแชทว่ายังตามทันนะคะ ถ้าอย่างนั้นขอไปต่อกันที่เวิร์กช็อปได้เลยค่ะ เวิร์กช็อปที่เจ็ดค่ะ เรายังอยู่เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะคะ เรายังอยู่กันที่เวิร์กช็อปหนึ่งค่ะ ไฟล์เดิมเลยค่ะ พอดีว่า ไฟล์เดิมที่สามารถครอบคลุมแล้วก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะโจทย์ของเราอะค่ะ ก็คือ เราจากแบบสอบถามการเข้าร่วมกิจกรรมอบรม Google Data Studio นะคะ เราอยากทราบว่าการเปรียบเทียบคะแนนของแบบทดสอบก่อนอบรมค่ะ Pre-test และคะแนนแบบทดสอบหลังอบรมค่ะ Post-test มีค่าเท่ากันหรือไม่ ที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องนำโจทย์ตรงนี้ค่ะ ที่เราตั้งเป็นวัตถุประสงค์หรือว่าสมมติฐานของเราขึ้นมาเนี่ยค่ะ เอามาตั้งเออ ตรงโจทย์ตรงนี้ค่ะ ขอโทษทีค่ะนำมาตั้งเป็นสมมุติฐานค่ะ ก็จะตั้งเป็น เอช ศูนย์ null hypothesis ของเราอะค่ะ คะแนนแบบทดสอบก่อนอบรม pre-test และคะแนนแบบทดสอบหลังอบรมมีค่าเท่ากันค่ะ เอช หนึ่ง คะแนนแบบทดสอบก่อนอบรม pre-test และคะแนนแบบทดสอบหลังอบรม post-test มีค่าไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวโปรแกรม SPSS กันเลยนะคะ อันนี้คือโจทย์ของเราแล้วเราก็ลองตั้งสมมติฐานกันขึ้นมาดูนะคะ ว่าประมาณนี้ เสร็จแล้วเรายังกลับมาที่ตัว SPSS ไฟล์เดิมของเราคือ Workshop ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เราไปที่เมนู Analyze นะคะ ไปที่ Compare Mean ค่ะ เลือก Pair Sample T-test ค่ะ อีกครั้งนะคะ เราจะไปที่เมนู Analyze นะคะ มาที่เมนู Compare Mean เลือก Pair Sample T-test ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะแสดงหน้าต่างของ Pair Sample T-test ขึ้นมานะคะ เมื่อสักครู่นะคะ โจทย์บอกว่าอยากทราบคะแนน เปรียบเทียบระหว่างคะแนน pre-test กับ post-test ค่ะ เราก็เลือกเลยค่ะ pre-test เป็น variable ตัวที่หนึ่ง post-test เป็น variable ตัวที่สอง ค่ะ option เนี่ยเรายังคงอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ของเรา อีกครั้งนะคะ ก็คือ P อ่า variable ตัวที่หนึ่งของเราจะเลือกเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า pre-test นะคะ variable ตัวที่สองก็จะเลือกเป็น post test นะคะ ตัว option ตัวนี้ confidence interval percentage เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเรียบเลือกเรียบร้อยแล้วกดโอเคค่ะ จะแสดงหน้าต่าง output ของ Paired Sample Statistic ขึ้นมาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ตารางนี้บอกอะไรกับเราบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ Export เลือกเป็น Document นะคะ เราเป็นเลือกเป็น Workshop ที่ เจ็ด ค่ะ underscore หนึ่งนะคะ กดโอเคค่ะ ถึงตรงนี้กันหรือยังคะ ไฟล์ Output ถ้าถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอกลับมาที่สไลด์นะคะ เราจะได้มาดูว่าตรงไหนคือส่วนไหนกันบ้างตารางแรกนะคะ Paired Sample Statistic ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของข้อมูลทั่วไปของข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์ค่ะ ก็จะอธิบายในส่วนของตัวแปรอย่างเช่นตัวแปรแรกนะคะ pre-test มีจำนวนคนทั้งหมด สามสิบสอง คนก็คือ n เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ ค่าเฉลี่ยก็คือค่า mean ค่า mean ค่า mean ตัวนี้ค่ะ จะเท่ากับ สิบสี่จุดเก้าสาม ค่ะ Standard deviation หรือค่าส่วนส่วนเบี่ยงเบนของเรา สามจุดแปดสอง Standard error ก็จะอยู่ที่ เอส อี ค่ะ ศูนย์จุดหกเจ็ด ค่ะ ส่วนตัวแปร post test นะคะ จะมีจำนวน สามสิบสอง คนก็คือค่า n นั่นเอง ค่าเฉลี่ยค่า mean คือ ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง เอส ดี สองจุดศูนย์สอง เอส อี ศูนย์จุดสามห้า นะคะ จบไปแล้วนะคะ หนึ่งตารางก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปที่สรุปเกี่ยวกับข้อมูลทั้งสองตัวแปรค่ะ ต่อมาข้อที่สองในส่วนของเลขที่สองนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับค่าสัมพันธ์หรือสหสัมพันธ์ของตัวแปร pre-test และ post-test ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้ของเรา Paired sample test ในส่วนของเลขสามตัวนี้นะคะ จะเป็นชื่อของตัวแปรที่เรานำมาเปรียบเทียบกันค่ะ ในที่นี้เรานำตัวแปรที่ชื่อว่า pre-test และ post-test เนาะมาเปรียบเทียบกัน ส่วนถัดมาส่วนที่สี่ก็คือผลต่างเฉลี่ยของความพึงพอใจ ส่วนที่ห้าก็จะเป็นค่า t ที่ต้องแสดงค่า t เพราะว่าเราเป็นการทดสอบแบบ t-test กันอยู่ แล้วก็ข้อที่หก ก็จะเป็นค่า ดี เอส หรือองศาความเป็นอิสระ ก็คือเป็นค่า n ลบหนึ่งก็จะได้ สามสิบเอ็ด เพราะว่าจำนวน n เราเท่ากับ สามสิบสอง และก็สำคัญตัวนี้ค่ะ ที่เราจะต้องนำไปสรุปผล ค่า ซิกของเราค่ะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ทีนี้อยากให้ทุกท่านลองลองวิเคราะห์กันดูนะคะว่าได้เท่ากันหรือไม่ ค่าซิกนี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะลองอยากให้ลองวิเคราะห์ในเคสนี้กันดูอะค่ะว่า ได้เท่ากัน ไหมได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เท่ากันไหมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปไปด้วยกันค่ะ ดังนั้นนะคะข้อนี้เราได้ซิกเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะเรามีซิกอยู่ซิกเดียวเราก็สามารถนำไปสรุปผลได้เลยค่ะว่า ค่าซิกเนี่ยค่ะที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยค่ะน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราจึง ปฏิเสธสมมุติฐานว่าง เอช ศูนย์ นะคะนั่นก็คือคะแนนแบบทดสอบก่อนอบรมอะค่ะ pre-test และคะแนนแบบทดสอบหลังอบรมอะค่ะค่าเฉลี่ยของคะแนนเนี่ยค่ะ มีค่าไม่เท่ากัน